สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน พอดีหลังจากเมื่อวานนะคะแคทมาเก็บใบตองในสวนจะเอาไปนึ่งเห็ด เอาไปฝากคุณกรณีที่กรุงเทพแคทมาเห็นเห็ดเยื้อไผ่ในโดมขึ้นค่ะ ตื่นเต้นลืมถ่ายให้เพื่อนลืมถ่ายลง YouTube ให้เพื่อนๆดู ก็เลยวันนี้ก็คือรอเขาออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ่าย แต่เมื่อวานก็ถ่ายรูปไว้นะคะ เดี๋ยวแคทจะเอามาตัดแปะให้ดูนะว่าเขาออกเยอะขนาดไหน วันนี้เขาบานขึ้นมา2ดอกค่ะ ที่เหลือยังเป็นไข่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ไข่เขา เดี๋ยวแคทน่าจะเก็บได้อีกหลายวัน ไข่เขาเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแคทแบกหญ้าให้ดู เนี่ยค่ะ ไข่เขากำลังขึ้นเต็มเลย เนี่ยค่ะ อันนี้แคทไม่ได้เพาะเลี้ยงนะคะ เขาขึ้นเองธรรมชาติ เพราะว่าตรงเนี้ยบ้านแคทมีโรงสี แล้วก็แกบเขาคง มีอาหารมีอะไรที่ เลี้ยงเขาได้พอดีแล้ว ในสวนเนี่ยค่ะ ข้างหลังมีไผ่แล้วมันมีเชื้อขึ้นทุกปี แต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนี้ไม่ได้เป็นหมู่เยอะขนาดนี้แต่อันนี้คือดูค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็กำลังขึ้นอีก เต็มเลยค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้แคทจะเก็บไปก่อน เดี๋ยวตอนเย็นแคทจะมาดูอีกว่ามีไหม ก็จะถ่ายให้เพื่อนดูเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ นี่ค่ะ อันนี้บานแล้ว เดี๋ยวแคทจะเก็บไปใส่ตู้เย็นก่อน แล้วก็ต้มใส่เกลือ แล้วก็ฟรีซไว้ เวลาจะทำซุป ก็ค่อยเอาออกมานะคะ เดี๋ยวได้เยอะๆก่อน ให้ตรงนี้บานหมดก่อนนะคะ เนี่ยไข่เต็มเลยค่ะทุกคน ต้องดูดีๆนะคะ เดี๋ยวเหยียบ นี่ก็ไข่เขา นี่อีกค่ะทุกคนกำลังขึ้นเต็มเลย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ลูกดำๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เต็มเลย เดี๋ยวเรามาเก็บกัน2ดอกนี้เลยนะคะ ทุกคนแคทก็จะเอาแค่ส่วนนี้ไปนะคะ นี่ ก็หมวกมัน เหมือนเอาไปแช่เหล้าดองยาได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวแคทจะไปล้างแล้วก็จะต้มใส่เกลือเก็บไว้ในช่องฟรีซก่อนนะคะ เมื่อวานแคทก็ได้ถุงหนึ่ง ประมาณ5ดอก6ดอกด้วยค่ะ แคทก็จะเก็บต้มไปทุกวันก่อนนะคะ ทุกคน ตรงหมวกตรงนี้แคท แต่ แคทไม่มั่นใจนะ แต่เขาบอกว่าเอาไปแช่ดองยานะคะทุกคน ตรงนี้แคทจะเอาออก เดี๋ยวแคทจะไปหาข้อมูลใน YouTube เหมือนกันว่า ตรงหมวกเขาเอาทำประโยชน์อะไรได้บ้าง นี่นะคะทุกคน โลนึงหลายบาทเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เป็นเห็ดธรรมชาติ นี่ขาวมากเลยทุกคน เป็นไงคะทุกคนสวยไหม เดี๋ยวตอนเย็นเรามาดูกันอีกรอบนะคะ Morning ค่ะทุกคน อีกวันนะคะ กับการมา เก็บอะไรอะ เก็บเห็ดเยื้อไผ่นะคะ วันนี้เขาก็ อะไรอะเขาก็โตขึ้นมา2ดอกนะคะ เขาก็ จะเรียกว่าบานมันก็ไม่ใช่เนาะ เขาก็โตขึ้นมาอีก2ดอกนะคะ วันนี้แคทก็จะเก็บอีก2ดอกที่เขาออกมานะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แต่ว่าไข่ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ ไข่ก็น่าจะ อาทิตย์นี้ถ้าฝนยังตกยังชุกอยู่อากาศได้ก็คงจะเก็บได้เกือบทุกวันนะคะ วันละดอก2ดอกนะคะ ไข่เขายังเยอะอยู่ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะมีบาน2ดอกนะคะ แต่ไข่ก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม นี่ตรงนี้มี3ไข่ออกมาแล้ว ก็น่าจะสักวันอังคารน่าจะออกอีก แต่วันอังคารแคทจะไม่อยู่แล้ว แคทจะไปธุระ ก็คงปล่อยไว้ให้เขาบานแล้วก็ <coughs> ให้พี่สาวเก็บ เนี่ยนะคะ นี่ได้มาแล้วจ้า ขาวสวยงามมาก เอาไปล้างแล้วก็ไปต้ม ใส่ฟรีซไว้ เดี๋ยวไปเก็บกันอีกดอกนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ ส่วนไข่ใบนี้คาดว่าน่าจะบานพรุ่งนี้เริ่มแตกแล้ว นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะทุกคน ไข่ใบนี้น่าจะบานพรุ่งนี้ ที่เหลือก็น่าจะวันถัดๆไปนะคะ เขาก็โตของเขาขึ้นทุกวันนะคะ แต่แคทจะไม่อยู่เนี่ยสิ ใครจะเก็บให้ เนี่ยค่ะ ทำไมไม่บานพร้อมกันหมดเลย วันนี้ก็เดี๋ยวเก็บไปก่อน เขาก็จะมีวุ้นติดตรงโคนด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีวุ้นเนี่ย วุ้นก็ว่ามีประโยชน์นะคะ แต่แคททำทานไม่เป็น ไม่รู้ว่าวุ้นต้องเอาไปทำแบบไหน นี่ค่ะ ขาวมากเลย ขาวสะ ขาว ขาวอวบเป็นยองใย นี่นะคะ อันนี้ธรรมชาตินะคะ แคทไม่ได้เพาะเลี้ยง น่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ดี เพราะเขาออกเป็นหมู่ใหญ่มากเลย ก็เหลืออีกไข่ เหลืออีกหลายฟองเลยค่ะ เหลืออีกหลายลูกเชียว ก็น่าจะอีกหลายๆวันก็โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพี่สาวอยู่ก็คงให้พี่สาวเก็บ จริงๆไข่มันเก็บไปหมกเลยก็ได้นะคะ นี่ อันนี้ก็ขอให้มันบานพรุ่งนี้นะคะ แคทจะได้เก็บ นี่อีกค่ะ กำลังออกเต็มเลย กำลังโตกันเลย เห็นไหมคะทุกคนในดงหญ้าเห็ดเยื้อไผ่ ก็สำหรับคลิปนี้แคทก็ต้องลาก่อนนะคะสำหรับเก็บเห็ดเยื้อไผ่ที่เกิดเองตามธรรมชาติในโดมที่ทำไว้ว่าจะปลูกผักนะคะ ยังไงแคทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเกษตรต้องแคทช่าพาเลาะค่ะ ก็เกษตรบ้านๆนะคะทำอะไรที่เรามีความสุขแล้วก็ทำกันต่อไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย